สรุปก่อนลงทุนหุ้นกู้ SCG ที่จะเปิดขายเดือนกันยายนปี 2565 นี้นะครับ จ่ายดอกเบี้ย 3.25%คงที่นะครับ และที่สำคัญครับจ่ายทุกๆ 3 เดือนเลยนะครับ หุ้นกู้ตัวนี้นะครับเป็นหุ้นกู้ที่ความน่าเชื่อถือสูงมากนะครับ เพราะว่าได้รับ credit rating ถึง A บวกเลยนะครับ เรียกว่าน่าสนใจมากๆนะครับและละเอียดหุ้นกู้ SCG ตัวนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังในคลิปวิดีโอนี้ครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ วันนี้ครับมีหุ้นกู้ที่น่าสนใจในเดือนกันยายน ปี 2565 จะเอามาสรุปให้ทุกคนฟังอีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่าหุ้นกู้ตัวนี้ครับเป็นหุ้นกู้ที่มีความน่าเชื่อถือสูงมากๆนะครับ ได้รับ credit rating ถึง A บวกนะครับ เรียกว่าสูงเกือบสูงสุดแล้วนะครับ นั่นก็คือหุ้นกู้ของบริษัท SCG นะครับ หรือว่าปูนซีเมนไทยของเรานั่นเองนะครับ ดังนั้นวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปทุกเรื่องที่เราควรรู้ก่อนที่จะไปลงทุนหุ้นกู้ตัวนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอปูพื้นฐานการลงทุนหุ้นกู้ให้กับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกให้ฟังกันก่อนนะครับว่าเอ๊ะสรุปแล้วไอการที่เราไปซื้อหุ้นกู้ไว้ไอการที่เราไปลงทุนหุ้นกู้เนี่ยหมายความว่าเราไปลงทุนในสินทรัพย์อะไรกันแน่นะครับถ้าเกิดว่าใครเข้าใจแล้วนะครับข้ามไปที่เนื้อหาได้เลยนะครับหุ้นกู้นะครับเป็นตราสารทางการเงินรูปแบบหนึ่งครับที่นักลงทุนอย่างพวกเรานะครับถ้าเราไปซื้อนะเราจะมีสถานะเป็นเจ้าหนี้นะครับและคนที่ออกขายหุ้นกู้นะครับจะมีสถานะเป็นลูกหนี้นะครับโดยนักลงทุนอย่างเรานะครับจะได้รับผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยนะครับอย่างสม่ำเสมอตามระยะเวลาที่เขากำหนดไว้นะครับรวมถึงพอครบกำหนดอายุสัญญาแล้วครับเราก็จะได้เงินต้นคืนด้วยนะครับนี่แหละครับเป็นความหมายหลักๆของการลงทุนหุ้นกู้นะครับการที่เราไปซื้อหุ้นกู้หมายความว่าเราเอาเงินของเราเนี่ยไปให้บริษัทที่ออกขายหุ้นกู้ยืมครับและพอครบกำหนดเนี่ยครับเขาก็ต้องคืนเงินต้นบวกกับดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายตลอดอายุสัญญาคอนเซปต์การลงทุนประมาณนี้เองครับดังนั้นย้ำนะครับว่าการซื้อหุ้นกู้ถึงแม้ว่าเราจะได้ผลตอบแทนในรูปแบบดอกเบี้ยครับแต่มันก็เป็นหนึ่งในรูปแบบการลงทุนนะครับบางคนเข้าใจผิดครับนึกว่าโอ้การที่ไปซื้อหุ้นกู้เหมือนการฝากเงินสบายๆนะครับยังไงก็ได้เงินแน่ๆไม่ใช่นะครับเพราะการลงทุนใดๆก็ตามล้วนมีความเสี่ยงนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงการประเมินความเสี่ยงของหุ้นกู้นะครับเราต้องรู้จักอีกคำหนึ่งครับที่สำคัญมากๆเลยนะคำนี้เรียกว่า Credit Rating นะครับ Credit Rating นะครับเป็นการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของตราสารหนี้นะครับที่ใช้แสดงระดับความสามารถในการชำระหนี้โดยประเมินจากความน่าเชื่อถือของผู้ออกตราสารหนี้นะครับในประเทศไทยนะครับมีผู้ประเมิน Credit Rating อยู่ 2 บริษัทด้วยกันครับนั่นก็คือบริษัท Tris Rating นะครับและบริษัท Fitch Rating นะครับโดยอันดับความน่าเชื่อถือหรือว่า Credit Rating เนี่ยนะครับเขาจะจัดอันดับเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับตามที่ขึ้นมาบนหน้าจอนี้เลยนะครับด้านบนสุดคือ Triple A ครับด้านบนนี้คือน่าเชื่อถือที่สุดแล้วนะครับมีสถานะการเงินแข็งแกร่งถ้าบริษัทไหนหรือหุ้นกู้ตัวไหนได้เรตติ้งอันนี้หมายความว่าบริษัทเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากๆนะครับน่าเชื่อถือสูงมากเลย แล้วก็ไล่เรียงลงมาเรื่อยๆ จนสุดท้ายคือ D dog นะครับ D dog เนี่ยคือเป็นกลุ่มที่ความน่าเชื่อถือต่ำสุดแล้วนะครับ โดยถ้าเกิดว่าเราแบ่งกลุ่มหุ้นกู้ตาม credit rating นะครับเขาจะแบ่งได้เป็น 2 กลุ่มหลักๆ ด้วยกันครับ กลุ่มแรกครับคือเรตติ้งตั้งแต่ Triple A นะครับไล่ลงมาจนถึง Triple B ลบนะครับ กลุ่มนี้ครับเขาจะเรียกว่ากลุ่ม Investment Grade นะครับก็คือเป็นหุ้นกู้ที่มีความน่าเชื่อถือสูงนะครับมีประวัติการชำระเงินที่ดี ไม่เคยมีการผิดนัดชำระนะครับและอีกกลุ่มหนึ่งครับก็จะเป็นกลุ่มตั้งแต่ Double B ไล่ลงไปจนถึง D Dog นะครับกลุ่มล่างเนี่ยเขาเรียกว่า Speculative Grade ครับหรือหุ้นกู้สำหรับการเก็งกำไรครับซึ่งโดยส่วนมากแล้วนะครับไอ้หุ้นกู้กลุ่มเก็งกำไรเนี่ยเขาจะให้อัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าครับเช่น 7 8 9%ว่ากันไป แต่ว่าความน่าเชื่อถือเนี่ยก็จะต่ำกว่าด้านบนเยอะเลยนะครับดังนั้นย้ำตรงนี้นะครับว่ามือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาลงทุนหุ้นกู้ หรือแม้กระทั่งผมเองก็ตามนะครับเวลาผมเลือกหุ้นกู้เนี่ยผมจะเลือกหุ้นกู้ที่อยู่ในกลุ่ม investment grade เท่านั้นนะครับซึ่งที่เล่ามาทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นรูปแบบการลงทุนหุ้นกู้ และคำศัพท์ก่อนที่เราจะเข้ามาลงทุนหุ้นกู้นะครับที่อยากให้ทุกคนรู้จักกันไว้สักนิดนึงก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจมาบอกเพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปหาความรู้เพิ่มเติมนะครับผมมีคลิปที่ทำเรื่องหุ้นกู้ไว้อย่างละเอียดเลยนะครับเริ่มตั้งแต่อธิบายการลงทุนหุ้นกู้ไล่ step 1 2 3 4 เลยนะครับหลังจากจบคลิปนี้เดี๋ยวลองกลับไปดูคลิปนั้นก็ได้นะครับเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นนะครับทีนี้ครับผมบอกทุกคนทุกครั้งนะครับว่าเวลาที่เราจะลงทุนหุ้นกู้ครับไม่ใช่แค่เราดูแต่อัตราดอกเบี้ยเราดูแต่อายุหุ้นกู้แล้วก็ดูแต่ credit rating แล้วลงทุนได้เลยนะครับจริงๆก็ได้แหละแต่ผมไม่แนะนำแบบนั้นนะครับผมบอกเสมอครับว่าเราควรที่จะต้องรู้จักนะครับบริษัทที่ออกขายหุ้นกู้สักนิดนึงครับว่าเขาทำธุรกิจอะไรมีโมเดลรายได้ประมาณไหนและผลประกอบการที่เขาเคยทำได้ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยครับเขาทำผลประกอบการได้ดีขนาดไหนนะครับดังนั้นวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับบริษัท SCG กันสักนิดนึงก่อนนะครับว่าบริษัททำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรบ้างและผลประกอบการที่ผ่านมาเขาทำผลประกอบการได้ดีขนาดไหนไปดูกันครับบริษัท SCG หรือว่าบริษัทปูนซีเมนต์ไทยนะครับเป็นบริษัทชั้นนำของประเทศเรานะครับที่มี Market Cap ใหญ่นะครับติด Top 10 ของบ้านเรามาตลอดเลยนะครับถ้าเราลองไปสังเกตดูนะครับว่ากองทุนใหญ่ๆในบ้านเราแทบทุกกองทุนนะครับยิ่งเป็นกองทุนดัชนีนะครับแทบทุกกองเนี่ยจะถือหุ้น SCG กันหมดเลยนะครับก็ตรงตามชื่อแหละครับว่าบริษัท SCG คือบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับปูนผลิตปูนนะครับชื่อบริษัทปูนซีเมนต์ไทยใช่ไหมครับแต่น้อยคนนะครับที่จะรู้ว่าโมเดลรายได้ของ SCG จริงๆแล้วไม่ใช่มีแต่การขายปูนนะครับโมเดลธุรกิจหลักๆของเขานะครับก็จะมี1นะครับเป็นธุรกิจซีเมนต์นะครับและผลิตภัณฑ์ก่อสร้างนะครับอันนี้เป็นธุรกิจหลักของเขาครับคือผลิตปูนขายปูนนะครับและผลิตภัณฑ์ก่อสร้างต่างๆแบบครบวงจรเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าในกลุ่มธุรกิจนี้นะครับก็จะมีแบรนด์ลูกอีกเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น SCG Home CPAC กระเบื้องคอตโต้เคยได้ยินกันใช่ไหมครับ SCG Harm นะครับปูนตาเสืออะไรพวกนี้ครับล้วนเป็นบริษัทลูกในเครือ SCG หมดเลยนะครับดังนั้นกลุ่มแรกนะครับเป็นกลุ่มธุรกิจซีเมนต์และผลิตภัณฑ์ก่อสร้างนะครับและกลุ่มธุรกิจที่2นะครับคือ SCG เนี่ยเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกกลุ่ม chemical ด้วยนะครับนอกจากนั้นยังมีธุรกิจโซลาร์เซลล์ในหมวดหมู่นี้ด้วยนะครับและธุรกิจที่3นะครับเป็นธุรกิจ packaging นะครับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับทำบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะครับอาจจะเป็นบรรจุภัณฑ์เกี่ยวกับเยื่อกระดาษอะไรพวกนี้นะครับดังนั้นนะครับทั้งหมดนี้เป็น 3 ธุรกิจหลักๆนะครับย้ำว่า SCG ไม่ใช่แค่ขายปูนนะครับ SCG ธุรกิจหลักๆคือ 1 ธุรกิจเกี่ยวกับปูนซีเมนต์และวัสดุก่อสร้างนะครับอันนี้เป็นธุรกิจหลักเลยนะครับและ2ครับคือธุรกิจเกี่ยวกับ chemical นะครับและ3ครับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับ packaging อันนี้เป็น 3 โมเดลรายได้หลักๆของเขานะครับเรารู้ไปแล้วนะครับว่า SCG ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับต่อมาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูผลประกอบการย้อนหลังของบริษัท SCG กันครับว่าเขาทำผลประกอบการได้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ส่วนของรายได้จากการขายก่อนนะครับรายได้ของเขาเนี่ยถ้าไล่มาตั้งแต่ปี 62 นะครับปี 62 เนี่ยอยู่ที่ 400,000 ล้านนะครับปี 63 รายได้ลดลงมาครับเหลือ 399,000 ล้านนะครับและปี 64 ครับรายได้อยู่ที่ 530,000 ล้านคือรายได้ขยับขึ้นมาแล้วนะครับลองมาดูข้างล่างนี้ครับเป็นกำไรสำหรับปีนะครับกำไรนะครับปี 62 เนี่ยกำไรอยู่ที่ 32,000 ล้านนะครับปี 63 เนี่ยกำไร 34,000 ล้าน เห็นด้านบนไหมครับด้านบนเนี่ยรายได้ปี 62-63 มันลดนะแต่กำไรของปี 62 กับปี 63 ปี 63 กำไรเพิ่มขึ้นนะครับจาก 32,000 กลายเป็น 34,000 นะครับและกำไรในปี 64 ปีที่แล้วนะครับอยู่ที่ 47,174 ล้านบาทครับกำไรก็เติบโตต่อเนื่องเช่นกันนะครับดังนั้นโดยสรุปภาพรวมนะครับเราจะเห็นว่าบริษัท SCG เนี่ยสามารถทำผลประกอบการได้ดีต่อเนื่องยอดขายเติบโตนะครับและกำไรก็เติบโตต่อเนื่องอีกด้วยนะครับและที่สำคัญครับยังคงเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของบ้านเรานะครับที่มี Market Cap 1 ใน 10 มาตลอดนะครับของตลาดหุ้นบ้านเรานะฮะดังนั้นไอ้เรื่องความน่าเชื่อถือของบริษัทและก็ความแข็งแกร่งทางการเงินผมว่าทุกคนก็น่าจะพอเห็นภาพกันนะครับว่า SCG แข็งแรงขนาดไหนนะฮะดังนั้นต่อมาครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูหุ้นกู้ของบริษัท SCG ที่จะออกขายเดือนกันยายนปี 2565 กันครับว่าหุ้นกู้ตัวนี้มีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วัตถุประสงค์ของการออกหุ้นกู้ตัวนี้ก่อนนะครับวัตถุประสงค์นะครับก็คือการนำเอาเงินที่ระดมทุนได้เนี่ยครับไปชำระเงินกู้ของหุ้นกู้ที่ครบกำหนดอายุในช่วงก่อนหน้านี้คืนนะครับและก็จะเอาเงินตรงนี้ครับมาเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบธุรกิจนะครับและก็การขยายของบริษัทต่อไปในอนาคตอีกด้วยนะครับอย่างที่บอกไปครับว่าหุ้นกู้ของ SCG ตัวนี้ได้รับ credit rating อยู่ที่ A+ นะครับโดยได้รับการจัดอันดับจาก Fitch Rating นะครับในวันที่ 16 มิถุนายนปี 2565 นี้เองนะครับซึ่งต้องบอกว่าบริษัทไหนที่จะได้รับ credit rating ถึง A บวกเนี่ยต้องเป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือสูงนะครับแล้วก็มีประวัติทางการเงินที่ดี มีสถานะการเงินแข็งแกร่งอย่างเงี้ยครับถึงจะได้ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ดังนั้นนะครับถึงบอกว่าหุ้นกู้ตัวนี้ค่อนข้างเป็นหุ้นกู้ที่ความปลอดภัยสูงครับถ้าเราดูจากเรื่องเรตติ้งนะ ต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องดอกเบี้ยกันครับ ดอกเบี้ยของหุ้นกู้ SCG ชุดนี้ครับมีชุดเดียวเลยนะครับคือหุ้นกู้ชุดนี้นะครับจะเป็นชุดอายุ 3 ปี 11 เดือน 28 วันนะครับไม่ลงตัวนะครับโดยเขาจะจ่ายดอกเบี้ยคงที่นะครับอยู่ที่ 3.25% คงที่นะครับและดอกเบี้ยตัวนี้ไม่ได้จ่ายรายปีนะครับดอกเบี้ยจ่ายทุกๆ 3 เดือนนะครับหมายความว่า 1 ปีเนี่ยจ่ายดอกเบี้ย 4 ครั้งเลยนะครับซึ่งการเสนอขายหุ้นกู้ชุดนี้ครับจะเสนอขายให้กับลูกค้า 3 กลุ่มด้วยกันครับกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นลูกค้าของหุ้นกู้ชุดเก่าที่กำลังจะครบกำหนดอายุนะครับในช่วงปี 65 นี้ก็มีโอกาสซื้อได้ก่อนนะครับในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 กันยายนนะครับและ2นะครับจะขายให้กลุ่มประชาชนทั่วไปที่วันนี้มีหุ้นกู้ของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยอยู่แล้วนะครับหรือบริษัท SCG Packaging อยู่แล้วนะครับก็สามารถซื้อได้ก่อนนะสามารถซื้อได้ตั้งแต่วันที่ 26 ถึง 28 กันยายน ปี 2565 ครับและกลุ่มที่3นะครับกลุ่มสุดท้ายก็เป็นกลุ่มนักลงทุนทั่วไปเนี่ยแหละครับจะมีการเปิดจองในวันที่ 29 ถึง 30 กันยายน ปี 2565 นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ยังไม่เคยเป็นนักลงทุนที่มีหุ้นกู้ของ SCG และ SCG Packaging มาก่อนเนี่ยก็จะตกไปอยู่ในหมวดที่ 3 นะครับก็ต้องไปรอวันที่ 29 ถึง 30 แต่ถ้าใครมีหุ้นกู้ SCG หรือว่า SCGP อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถไปซื้อได้ตั้งแต่ 26 ถึง 28 เลยนะครับก็ต้องไปดูว่าเราอยู่ในกลุ่มไหนนะครับแต่ส่วนมากก็จะอยู่ในกลุ่มที่ 2 กับ 3 นี่แหละซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็สามารถไปจองหุ้นกู้ได้ที่ผู้จัดจำหน่ายตามนี้เลยนะครับเริ่มตั้งแต่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยแล้วก็ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับและหนังสือชี้ชวนการลงทุนแบบเต็มเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างคอมเมนต์วิดีโอนี้นะครับถ้าใครสนใจก็แนะนำว่าให้ไปอ่านหนังสือชี้ชวนแบบเต็มอีกทีหนึ่งนะครับก็น่าจะครบถ้วนกันไปแล้วนะครับสำหรับหุ้นกู้บริษัท SCG หรือปูนซีเมนต์ไทยนะครับที่จะออกมาขายในช่วงเดือนกันยายนปี 2565 นะครับมาสรุปกันครับว่าหุ้นกู้ SCG ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับหุ้นกู้ตัวนี้จุดเด่นแรกสำหรับผมเลยนะครับก็คือเป็นหุ้นกู้ที่ความน่าเชื่อถือสูงมากครับใช้คำว่าสูงมากเลยนะครับเพราะว่าได้เครดิต A บวกนี่คือสูงจริงๆนะครับดังนั้นแทบจะไม่ต้องกังวลเรื่องการผิดนัดชำระเลยครับโอกาสน้อยมากนะครับและนะครับส่วนตัวผมถือว่าดอกเบี้ยเนี่ยถือว่าไม่เลวนะครับและระยะเวลาถือครองเนี่ยอยู่แค่ประมาณ4ปี3ปี11เดือนใช่ไหมครับก็ตบๆไปสักประมาณ4ปีแหละนะครับ ระยะเวลาถือครอง 4 ปีกับดอกเบี้ย 3.25% นะครับ ดังนั้นก็เหมาะครับสำหรับคนที่มีเงินเย็นๆ ไม่ได้อยากจะเอาไปลงทุนอะไรที่ความเสี่ยงสูงมาก หุ้นกู้ SCG ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เป็นไงครับ สนใจกันไหมครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจหุ้นกู้ตัวนี้พิมพ์คำว่าสนใจมาบอกกันหน่อยนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมย้ำทุกคนอีกทีนะครับว่าการลงทุนในหุ้นกู้ครับ หลายๆคนฟังผมมาแล้วก็จะเคลิ้มใช่ไหมครับ เห็นว่ามันให้ดอกเบี้ยอะไรประมาณนั้น อยากจะบอกว่าการซื้อหุ้นกู้เนี่ยเป็นหนึ่งในรูปแบบการลงทุนนะครับ และการลงทุนใดๆก็ตามล้วนมีความเสี่ยงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอครับ นักลงทุนอย่างเราครับจำเป็นจะต้องศึกษารายละเอียดข้อมูล และมองเรื่องความเสี่ยงทุกครั้งก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ และสุดท้ายย้ำครับว่าการซื้อหุ้นกู้ไม่ใช่การฝากเงินนะครับ ขอบคุณนะครับที่อยู่ติดตามกันมาจนถึงช่วงท้ายคลิปวิดีโอนี้ครับ สุดท้ายก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมวิน Guru Living ครับ สวัสดีครับ